สั่งอะไรมา สั่งอะไรมา F อะไรมา
ชุดทำงาน
ชุดทำงาน สีอะไร
สีชมพู
สีชมพู ไหนดูเขาห่อมาให้ดีไหม
แกะแล้วห่ออย่างดี
จากร้านไหน ต้องสวมเพิ่งดูเนื้อผ้าก่อน
พอยัง
เนื้อผ้าโอเคไหม
ก็โอเค
เป็นผ้าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างบนเป็นลูกไม้เหรอ ยืดไหม
ค่ะ
ผ้ายืดไหม
ไม่เยอะค่ะ
ข้างบนลูกไม้ใช่ไหม ลูกไม้แบบไหน ลูกไม้นิ่มหรือว่าเป็นลูกไม้แบบคัน
ลูกไม้นิ่มไม่คัน
ๆ มีแบรนด์ด้วยนี่ มันที่คอมันเป็นแบรนด์อะไรอะ
เฮ้ยนี่เป็นลิขสิทธิ์เขาว่าเอายาไม่เอาอะ
Sun Smile
เออ ลิขสิทธิ์เขาระวังนะ
ลิขสิทธิ์อะไร
ร้านมันอะ
ไม่เกี่ยว รีวิวร้านค้า
เขายิ่งดีอีกเขาโปรโมท
อันนี้ใช่ อันนี้มาจากร้านไหนอ่ะที่หน้าถุงนี้ยี่ห้อร้านเขานี่ อ๋อ เป็นยี่ห้อของร้านเขาเลยใช่ไหม นี่ไง
อืม
ถูก สั่งของมาจากร้าน Sun Smile นะคะ Best Looking in Your Style Facebook Sun Smile Closet สนใจก็สั่งได้นะคะ ชมพูหวานแหววนะคะ